ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่นะครับวันนี้อยู่กับทีม สามร้อย บาทครับต้องบอกก่อนเลยครับผมนะว่านี่คือคลิปแรกครับผมนะที่ผมได้มีโอกาสกลับมาทำเลยครับผมนะหลังจากเทศกาลสงกรานต์หวังว่าคุณผู้ชมจะ enjoy กับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมนะส่วนจังหวัดใครที่มีวันไหลก็ขอให้คุณผู้ชมเที่ยวให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยครับผมนะแล้วที่สำคัญคือเมาไม่ขับนะครับผมนะยังไงก็ enjoy กันครับผมนะสำหรับช่วงเทศกาลเพราะว่าไม่ได้จัดนานเนาะอันที่จริงทีม สามร้อย บาทคลิปนี้คุณผู้ชมครับผมว่าจะรอทางด้านของ Champion Pass นะครับพอดี Champion Pass เก่ามันหมดวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า วันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ครับผม Champion Pass ใหม่ยังไม่มาก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาตอนไหนครับผมนะตอนแรกผมว่าจะรอให้ Champion Pass มันมาก่อนแล้วค่อยอัดคลิปอะไรเงี้ยเพราะว่ากว่ามันจะมานะครับผมนะกว่าจะได้ซื้อกว่าจะทำภารกิจอย่างเงี้ยมันใช้เวลาครับผมนะก็เลยว่าจะเปิดก่อนแล้วค่อยแบบไปทำ quest ที่หลังนะครับปรากฏว่าไม่มานะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องทำนั่นแหละนะครับและนี่เลยครับผมนะสำหรับของดองของเราใน อี พี นี้ครับผมทุกคนครับเงินตอนนี้ครับผมนะเรามี หมื่นหกพัน เฮ้ยผมลืมคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวรับตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าคลิปที่แล้วเหมือนผมขายนักเตะไว้แต่ยังไม่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปรับก่อนนะฮะจะได้มาสรุปว่าเฮ้ยคลิปนี้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงครับผมนะเรื่องที่สำคัญคือการ์ดหลักๆเหมือนจะไม่มีนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ต้องทำคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันมันรอแล้วอะผมพยายามรอ Champion Pass แล้วอะมันไม่มานะครับนี่เลยครับผมนะสำหรับนักเตะทั้งหมดครับผมนะขายออกมาเรียบร้อยคาแวตเนี่ยเราขายนะฮะตั้งแต่คลิปที่แล้วครับผมนะใครที่ดูก็น่าจะโอเคน่าจะรู้เนาะโจฮาร์ที่เปิดได้ก็ขายแล้วเรียบร้อยนะครับโอเครับเลยนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ หมื่นหกพัน เพิ่มมาอีก เก้าพัน เอ็ม เฮ้ย อ๋อตัวนี้ เจ็ดพัน ตัวนี้ เจ็ดพัน คุณผู้ชมเดี๋ยวใช้คูปองก่อนแล้วกันนะ อ่าผมเอาคูปองเป็นคูปอง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันสามร้อยนะครับ หลักหมื่นค่อยใช้แบบขยับขยับไปแล้วกันคุณผู้ชมครับอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านคุณผู้ชมครับรับมานะครับเงินปัจจุบันตอนนี้ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะครับก็ถือว่ามีเงินมาตุนไว้เยอะพอสมควรครับผมนะสำหรับคลิปนี้มาดูกันว่าเราจะได้เสริมใครนะฮะส่วนตัวคิดว่าน่าจะเสริมได้คุณผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านของอ่ะแพ็คไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันโอ้มีอันเดียวเองเหรอ เหมือนผมเปิดไปเพราะว่าต้องเอาการ์ดไปตีบวกนะทำภารกิจอยู่นะครับ ลอตเตอรี่ครับผมคุณผู้ชมครับนี่ครับแปดวันครับผมทุกคนครับแปดกล่องก็คือแปดวันนะฮะ on มาแปดวันทั้งสิ้นคุณผู้ชมครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ มา เดี๋ยวถ้าเกิดว่า on เยอะไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวการ์ดมันจะตันหนึ่งร้อยห้าสิบที่จริงอะผมไม่อยากเปิดในคลิปนึงนะฮะผมไม่อยากเปิดแบบเกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปมันจะได้แบบไม่ได้หลายรอบคุณผู้ชมครับอืมประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับโอเคฟุบเฮ้ยโอ้ลุ้นที่ โอ ที วาย แต่เหมือนจะเกลือหรือเปล่า โอเคหลักๆประมาณนี้ทุกคนครับผมใช้สิบเลยแล้วกันครับมา สักคลิปไปเลย ได้โค้ชมาครับแล้วก็โอเคได้เงินผมถือว่าผม happy นะฮะไอ้พวกการ์ดเนี่ยมันเกลือคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วก็รับเพิ่มมาครับผมนะเดี๋ยวผมเปิดเงินทีเดียวคุณผู้ชมครับจะได้สรุปทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้มาดูกันว่าได้กี่หมื่นนะฮะสำหรับเงินคุณผู้ชมครับตอนนี้ สองหมื่นหกพัน ครับผมนะทั้งหมดโหเกินหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นครับ มา ไปครับ เท่าไหร่ครับผมนะตอนนี้สามหมื่นครับ สามหมื่น สามหมื่นสาม สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้าครับ ได้เพิ่มตรงนี้อีก เก้าพันหนึ่งร้อย คุณผู้ชมครับนี่ฮะ สามหมื่นห้า ฮะยังไม่หมดนะฮะ โอเค สามหมื่นหก ครับ สามหมื่นเจ็ด คุณผู้ชม โอเคน่าจะไม่เกินนี้ครับ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครับผมทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน กับ สี่ร้อย เอ็ม นะครับโหถือว่าเปิดสวยนี่ยังไม่รวมการ์ดเลยนะครับการ์ดที่ดีที่สุดเนี่ยอ่ะเหมือนจะเป็นใบนี้แล้วมั้งครับโอเคหนึ่งร้อยสิบสองชิ้นครับไม่เป็นไร มา ขอแบบจังๆนะครับมาดูหนึ่งร้อยสิบสองใบครับได้หลักพันหรือเปล่า หลักพันเฉย ฟึบโอ้ยโรดิโก้ครับพันสี่คุณผู้ชม โอเคหุยตัวนี้ได้ทางด้านของ ที วาย เล็กด้วยครับเป็นนอมินีนะครับ ไอ้พวกนี้ผมว่าขายไม่ออกอะต้องแลกเปลี่ยนนะ พันสองร้อยสิบหกล้านได้เลือกมาแล้วนะครับประมาณนี้ทุกคน ขายไม่ออกแน่นอนทุกคนครับนี่ฮะดูดูได้เลยครับไอ้พวกบวกสามบวกสี่ครับแล้วพักหลังๆเนี่ยให้การ์ดประมาณนี้เยอะจริงๆคุณผู้ชมครับเราก็ต้องเอามาแลกครับไม่มีทางเลือกครับผมนะตั้งขายไปก็เท่านั้นครับ นอกจากจะเก็บไว้ตีบวกทำภารกิจนะครับคุณผู้ชม back to back กับ บี โอ อี ครับมี เอฟ เอ ด้วยนะครับ ฟึบมา อุ้ยดาโลครับ เฮ้ยดาโลผมเอาได้นะทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวไปตีบวกสามบวกสี่อะไรเงี้ยน่าจะมีหลักพัน เอ็ม อยู่นะฮะแล้วก็นี่ฮะสำคัญได้มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านตรงนี้ครับ เดียโก้ดาโลครับผมนะสวยงามครับ บวกเงินมานิดนึงนะแต่เอาครับเอาฮะงับมา ไอ้พวกบวกสองบวกสามบวกสี่ทั้งหลายครับ ขายไม่ได้ก็ต้องแลกนะครับผมนะคุณผู้ชมครับไม่ก็เก็บไว้ตีบวกได้คุณผู้ชม มันมีภารกิจอยู่มีปีเชลซีว่ะ ปีไลฟ์หรือเปล่านะครับ มา ฟึบมาโอ้โหเคสโปเหรอ เฮ้ยผมเอาเป็นตัวสำรองได้นะเคสโปคุณผู้ชม
Okay.
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อันนี้มากมายก็ แหมแต่เราก็มีกองหน้าแล้วอ่ะคุณผู้ชมเนาะเรามีเชฟเชนโก้บวกแปดแล้วไม่น่าได้ใช้เนาะ งั้นเอาที่ขายออกชัวร์ๆผมคิดว่าน่าจะเป็นฮวนเบอร์นาร์ดคุณผู้ชมครับตัวนี้น่าจะออกชัวร์ๆนะ โอเค
A few moments later.
เดี๋ยวแวะมารับตังค์สักหน่อยด้วยครับผมนะเริ่มทยอยขายออกแล้วนะครับ สามพัน ไอ้ สามหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมได้ไปอีกหกร้อยสิบเจ็ดล้านครับ สามหมื่นแปดพัน เหมือนเสริมได้อยู่คุณผู้ชมครับแต่ไม่รู้จะเสริมตัวไหนนะตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเสริมแบบกองเต้ไหมแต่กองเต้ผมมีอยู่ทุกคนครับแต่ผมจะมีปีนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูนะอ่ากองเต้กองเต้นี่ฮะผมจะมีทางด้านของ บี โอ อี นะแต่อาจจะแบบไม่ได้เก่งมาก นะครับส่วนปีที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นปีนี้ทุกคนครับยี่สิบ ยู ตัวเนี้ยผมชอบนะครับหลายคนที่เล่นเชลซีอ่ะจะไม่ค่อยเห็นกองเต้นะแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบชอบส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนนะสำหรับเป็นคนโลกกองเต้เนาะแต่ราคาเขาเนี่ยสี่หมื่นคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมขาดอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเอากองเต้ตัวเก่ามาขายเนี่ยแล้วรอขายออกเนี่ยผมว่าผมได้ ไม่มีทางเลือกครับผมทุกคนครับคงจะต้องขายแหละคุณผู้ชมนะครับอ่ะ สามพันห้าร้อย แล้วกัน กันเหนียวไว้ครับเผื่อแบบตังเอ็มมาปุ๊บถึงอะไรเงี้ยซื้อเลยนะครับ
Okay.
อ่ะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยครับที่ผมทำคลิปเนี่ยตีห้านะครับผมไม่รู้ว่าจะมีใครตื่นมาเล่นฟีฟ่าตั้งแต่เช้าหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยวรอกองเต้ขายออกแล้วกันครับ
A few moments later.
โอเคครับผมตัวหลักๆตอนนี้น่าจะขายออกแล้วด้วยครับผมนะกองเต้ผมไม่ได้ตั้งสูงเนาะก็ไปแล้วเรียบร้อย สามพันห้าร้อย เอ็ม ครับผมนะแล้วก็จะมีไอ้พวกฮวนเบอร์นาร์ดมี อาร์ บี โอ อะไรเงี้ยขายออกหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรับเลยครับตัวหลักๆหมดแล้วล่ะนะครับ สามพันสามร้อย อ่ะผมจะถึงปะวะคุณผู้ชม อ่าอาจจะต้องใช้คูปองคุณผู้ชมครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง สามพันห้าร้อย ครับ ได้ปะวะน่าจะได้แหละมั้งครับ รับมา สี่หนึ่งแปดโอเค น่าจะพอดีหรือเปล่าคุณผู้ชมครับกองเต้สี่หนึ่งแปด จะเป็นการซื้อนักเตะที่แบบเงินเหลืออยู่เจ็ดสิบล้านคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าหมดกระเป๋าครับผม นะครับสำหรับเอ็นโกโรกองเต้ตัวนี้ก็ผมหนึ่งร้อยสิบสองนะครับมา โอเค เงินเหลือเจ็ดสิบหกล้านโอ้โห อนาถาชิบเป่งเลยคุณผู้ชมครับมาเลยจ้ามาเลยจ้าโอเคกองเต้มาแล้วนี่ฮะผมจะเหลือไว้ทำกิจกรรมทำ quest แล้วกันนะครับกองเต้ผมมาแล้วทุกคนครับผมนะเหลือตั้งเก้าสิบห้าล้าน กูจะบ้านะครับ โอเคกองเต้หนึ่งร้อยสิบแปดครับผมนะถ้าเกิดว่าเวลตันก็หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ปียี่สิบยูผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ติดขัดอะไรอยู่แล้วนะครับก็คุณผู้ชมคนไหนมีอะไรอยากเพิ่มเติมก็ผมนะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันครับผมนะเดี๋ยวค่อยไปดูไฮไลท์กันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเจอกันคุณผู้ชม